ผ่านไปแล้วครึ่งปียอดขายรถยนต์ หก เดือนแรกปี หกเจ็ด รถน้ำมันรถ อี วี แย่งตลาดกันมันเลยวันนี้เป็นยังไงไปดูกันสวัสดีครับผมกันเลสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของยอดขายรถยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะฮะยอดขายรถยนต์เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับกันเลสซิ่งจะพามาดูถึง สิบห้า อันดับเลยอาจจะเป็นยอดขายรถยนต์ หก เดือนแรกปี หกเจ็ด นะฮะก็คือว่าจุดที่น่าสนใจนะเป็นยอดขายของรถกลุ่มที่เป็นรถน้ำมันนะครับและก็รถ อี วี เนี่ยซึ่งในช่วงต้นปีนะฮะอาจจะมีแต่รถน้ำมันเป็นหลักนะครับแต่พอผ่านมาได้ หก เดือนนี้นะฮะรถ อี วี เนี่ยต้องบอกว่าทำยอดขายค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับวันนี้กันเลสซิ่งก็เลยจะพามาไล่เรียงนะครับว่า สิบห้า อันดับเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะครับพามาเริ่มต้นดูจากยี่ห้อแรกนะฮะอยู่ที่อันดับ สิบห้า อันดับ สิบห้า ก็คือ Tesla Tesla ทำยอดขายที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นปีแรกๆนะฮะที่มาเข้ามาทำตลาดในตลาดประเทศไทยเรา Tesla ก็ถือว่าเป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและอันดับโลกเนี่ยโอ้โหขายดีแบบขั้นสุดเลยนะครับสำหรับ Tesla นะฮะมาดูที่อันดับ สิบสี่ นะครับอันดับ สิบสี่ ก็คือ Neta Neta ทำยอดขายได้ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คันนะครับอันนี้คือยอดขาย หก เดือนเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าอันดับ สิบสี่ และอันดับ สิบห้า เนี่ยจัดว่าเป็นรถ อี วี ทั้งคู่เลยนะครับตลาดบ้านเราเปลี่ยนไปเยอะน่าดูนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ สิบสาม อันดับ สิบสาม ก็คือ จี เอ ซี Aion จี เอ ซี Aion ทำยอดขายที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน ถือว่าเป็นยอดขายปีแรกๆนะครับที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเรานะครับนี่ต้องบอกว่ารถไฟฟ้ามาแรงน่าดูเลยนะฮะ จี เอ ซี Aion ณ ปัจจุบันนะครับรถราคาไม่แพงนะครับกาลิซิ่งเคยไปลองขับแล้วนะราคาประมาณนี้ซื้อยังไงก็คุ้มนะฮะมาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ สิบสอง อันดับ สิบสอง ก็คือฉางอันฉางอันทำยอดขายได้ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ คัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะครับที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเราถือว่าเป็นปีแรกๆนะครับและตัวยอดขายเนี่ยถือว่าดูดีแบบมากๆเลยนะฮะอันนี้ไล่อันดับมาเนี่ย สามสี่ ยี่ห้อเนี่ยรถ อี วี ทั้งนั้นเลยนะครับอาทีเราดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด อันดับ สิบเอ็ด ก็คือ Suzuki Suzuki ทำยอดขายได้ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คันนะฮะสำหรับทางด้านของ Suzuki นะครับกาลิซิ่งก็ต้องใช้คำว่าค่อนข้างจะน่าเสียดายแบบมากๆนะครับเพราะณปัจจุบันนะฮะทางด้านของ Suzuki เนี่ยเขาได้มีประกาศนะครับที่จะได้ยุติการผลิตในตลาดประเทศไทยเรานะครับทางด้านของ Suzuki นะครับก็จะมีการจัดจำหน่ายนะครับแล้วก็มีอะไหล่ต่างๆนะครับแล้วก็บริการต่างๆเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแค่หยุดเฉพาะฝั่งที่เป็นการผลิตเท่านั้นนะครับยิมดูที่อันดับถัดมาเลยนะครับอันดับถัดมาก็คือ Great Wall Motor Great Wall Motor ทำยอดขาย หก เดือนแรกอยู่ที่ สี่พันห้าสิบแปด คันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของ Great Wall Motor เนี่ยขึ้นมาอยู่ใน top สิบ แล้วนะฮะอันนี้คือทางด้านของแบรนด์จากประเทศจีนนะครับแล้วก็มีทางด้านของ Ora Good Cat ซึ่งถือว่าเป็นรถ อี วี เนี่ยที่เป็นตัวขายหลักของเขานะฮะเดี๋ยวรอดูในอนาคตอันใกล้นี้นะครับทางด้านของ Great Wall Motor เดี๋ยวการซิ่งมองว่านะครับก็จะทำยอดขายได้เยอะน่าดูเหมือนกันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรถ อี วี ที่มาแรงยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับเก้าอันดับเก้าคือ Mazda Mazda ทำยอดขายที่ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คันนะครับ ทางด้านของแบรนด์ Mazda นะฮะจัดว่าเป็นรถญี่ปุ่นนะครับที่ทำตลาดในตลาดประเทศไทยเราเนี่ยค่อนข้างจะนานมากๆแล้วนะครับ แบรนด์ Mazda นะครับระดับผ่านไปหกเดือนเนี่ยเหลือยอดขายระดับ ห้าพัน คันโอ้โหถือว่าน่าเห็นใจนะครับต้องเอาใจช่วยอย่างมากนะครับสำหรับแฟนๆของ Mazda ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะฮะอยู่ที่อันดับแปดอันดับแปดก็คือ Nissan Nissan ทำยอดขายอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คัน อันนี้ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับทางด้านของทั้ง Mazda แล้วก็ Nissan นะครับอันนี้ยอดขายเจ้าละ ห้าพัน คันนะครับถ้าเกิดว่ายอดขายนี้ในช่วงปลายปีจะอยู่ ห้าพัน คันที่ต้องบอกว่าหายไปเยอะน่าดูนะครับเพราะเดิมทีเนี่ยภาพที่เราเห็นนะฮะก็คือ Nissan เนี่ยจะขายปีหนึ่งประมาณสัก สองหมื่น กว่าคันทุกๆปีนะฮะแต่ณปัจจุบันนะฮะผ่านมาครึ่งปีและอยู่ที่ ห้าพัน คันเท่านั้นนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าน่าจะเอาใจช่วยกันน่าดูนะครับสำหรับแฟนๆของ Nissan นี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับเจ็ด อันดับเจ็ดก็คือ เอ็ม จี เอ็ม จี ทำยอดขายได้ที่ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบหก คันนะฮะในครึ่งปีแรกเนี่ยทางด้านของ เอ็ม จี นะครับตัวยอดขายถ้าเป็นเป้าเขานะฮะอยู่ที่ประมาณสักปีละ สองหมื่น คันนะครับซึ่งถ้ามองตัวเลขประมาณนี้นะผ่านมาครึ่งปีเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน กว่าคันนะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะทะลุเป้าได้เดี๋ยวมาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับหก อันดับหกก็คือแบรนด์ Ford Ford ทำยอดขายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ด คัน ยอดขายเนี่ยถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะครับระดับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าคันนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คันนะฮะแต่ว่าถ้าเรานับดูเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับว่าการเลสซิ่งจะพามาดูในวันถัดไปแล้วกันนะครับว่าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยหายไปเยอะแค่ไหนแต่ถ้ามองในแง่ของอันดับนะฮะถือว่าดูดีมากๆสำหรับแบรนด์ Ford นะครับ นี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับห้า Mitsubishi Mitsubishi ทำยอดขายณปัจจุบันนะครับหกเดือนแรกเนี่ยที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คัน อ่า Mitsubishi ณปัจจุบันนะครับยอดขายเนี่ยก็ยังทรงๆตัวอยู่นะครับอาจจะยังไม่พุ่งอาจจะยังไม่ลดมากนะครับณปัจจุบันเนี่ยมีตัวน่าเล่นหลายตัวนะครับทั้ง Mitsubishi Triton นะครับแล้วก็มีทางด้านของ Xpander ตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะฮะณปัจจุบันนะครับถือว่าโปรโมชั่นก็เยอะมากมายนะครับสำหรับ Mitsubishi มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับสี่ อันดับสี่ก็คือ บี วาย ดี บี วาย ดี ทำยอดขายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย สามสิบห้า คัน ทางด้านของ บี วาย ดี เนี่ยเป็นน้องใหม่ล่าสุดในตลาดประเทศไทยเรานะครับถือว่าทำตลาดได้อย่างร้อนแรงแบบขั้นสุดเลยนะฮะขึ้นมาพังอาจขึ้นมาอยู่ที่อันดับสี่เลยนะด้วยยอดขายครึ่งปีเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถือเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากๆอ่าแล้วก็มีทางด้านของตัวข่าวคราวที่เขาจะเปิดตัวรุ่นใหม่อีกหลายตัวนะฮะอืมต้องบอกว่าทางด้านของรถ อี วี เนี่ยจากที่ไล่อันดับมานี่นะครับมาแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะฮะและรถน้ำมันเนี่ยบางยี่ห้อยอดขายก็ลดลงน่าดูเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่อันดับสามนะครับอันดับสามก็คือ Honda Honda ทำยอดขายได้ที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คัน อ่า Honda ปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีที่โอ้โหเหนื่อยน่าดูเหมือนกันนะครับจริงๆเหนื่อยทุกยี่ห้อนะทางฝากฝั่งที่เป็นของรถน้ำมันนะครับรถญี่ปุ่นนะฮะ มีข่าวคราวในการปรับตัวครั้งใหญ่ของ Honda นะครับเดี๋ยวกันซิ่งจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีการปรับตัวไม่เฉพาะในไทยนะฮะในตลาดระดับโลกในประเทศจีนเองนะครับก็มีการลดกำลังการผลิตลงไปต้องบอกว่าทางด้านของ Honda ก็มีการปรับแผนสู้กับตลาดที่เดือดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับสองอันดับสองก็คือ Isuzu Isuzu ทำยอดขายได้ที่ สี่หมื่นหกพันสองร้อยหกสิบ คันในครึ่งปีแรกนะครับ สี่หมื่นหกพัน นะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับตัวเลขนี้ผมว่าหลายท่านนะครับน่าจะคาดไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าทางด้านของ Isuzu นะฮะอันนี้เอาจริงๆนะเขาก็จะมีแค่สองรุ่นเท่านั้นนะครับก็จะมี D-Max นะครับกับทางด้านของ Mu-X อ่า Isuzu ปีนี้นะครับคาดว่าตัวยอดขายตัวเลขเนี่ยจะแตกต่างจากปีที่แล้วอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าปีที่แล้วโอ้โหยอดขายสูงกว่านี้มากแต่ปีนี้นะฮะต้องทำใจแน่นอนเพราะว่าช่วงครึ่งปีแรกยอดขายไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ฮัลลือโหดสุดๆแน่นอนนะครับสำหรับกลุ่มที่เป็นรถกระบะนะฮะทางด้านของ D-Max เองก็เจอปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับจริงๆไม่ใช่ปัญหาตัวรถไม่ใช่ปัญหาคนซื้อนะฮะแต่ในปัจจุบันนะฮะเราจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเงินที่อาจจะไม่ค่อยอนุมัติสินเชื่อนะครับช่วงนี้เขาเข้มน่าดูเฉพาะในกลุ่มที่เป็นรถกระบะเนี่ยจับตามองกันอย่างมากเลยนะครับสำหรับทางด้านของสินเชื่อนะฮะอ่ะทีนี้มาถึงที่อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งยังคงเป็น โตโยต้า อยู่นะครับได้ยอดขายที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คัน ตัวยอดขายนี้ถือว่าโอ้โหนำชาวบ้านชาวช่องไปไกลเลยนะครับแต่ว่าปีนี้เราต้องจับตาดูนะครับว่าทางด้านของ โตโยต้า เนี่ยจะลดลงกว่านี้ไหมนะครับแต่ว่าถ้ามองดูตัวเลขนะการซิ่งจะพามาเปรียบเทียบในวันหลังนะครับว่ายี่ห้อนี้ขึ้นเท่าไหร่ยี่ห้อนี้ลงเท่าไหร่นะครับแต่ทางด้านของ โตโยต้า นะครับก็ยอดขายอยู่ที่ระดับมาตรฐานนะครับอาจจะลดลงนิดนึงเท่านั้นเองนะครับแต่คิดว่าปีนี้ช่วงปลายปีเนี่ยเขามีตัวเด่นๆหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Revo ตัวใหม่ล่าสุด Euro ไฟว์ นะซึ่งถือว่าเป็นตัวกระบะแชมเปี้ยนนะครับ product champion ของเขานะครับก็คือขายดีที่สุดของ โตโยต้า เพิ่งออกตัวใหม่คิดว่าถ้าส่งมอบได้นะครับตัวเลขก็น่าจะพุ่งอย่างแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะฮะนี่ก็เป็นตัวเลขนะครับที่ต้องบอกว่าน่าสนใจเป็น สิบห้า อันดับนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ตัวยอดขายเนี่ยก็เป็นกลุ่มนะครับรถ อี วี โอ้โหขึ้นมาน่าดูเหมือนกันนะครับแล้วก็ทางด้านของกลุ่มรถที่เป็นน้ำมันเนี่ยปรับลดลงไปหลายยี่ห้อมากๆอันดับร่วงลงมาหลายยี่ห้อมากนะครับตลาดบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะน่าดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ